ครับวันนี้วันสตรีของอำเภอแม่ระมาดนะครับ
ครับ พอดีก็มา มา ชมผ้าของชาวบาคยอนะครับ
อืม
เป็นผ้าทอ
ของบ้าน
ทอมือใช่ไหมครับ
ค่ะบ้านพระธาตุค่ะ
อ่า บ้านบ้านพระธาตุนะครับ มีตั้งหลายรูปแบบนะครับ อันนี้คงน่าจะเป็นรูปแบบใหม่นะครับ ของผู้หญิงนะครับ บังเอิญจะซื้อไปฝากเขาพอดีเขาบอกว่า ตอนนี้มีคนจองแล้ว
ค่ะแต่สีม่วง
สั่งเป็นชุดๆนะครับ อันนี้มีคนจองกี่ตัวเนี่ย
สิบหกตัวค่ะ
สิบหกตัวเหรอ
โรงเรียนค่ะโรงเรียนเขาสั่งทั้งค่ะโรงครูโรงเรียนเขาสั่งทั้งโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนจอง แต่วันนี้วันนี้เอามาโชว์
ค่ะแต่ว่าอันนี้นี่ยังยังไม่มีค่ะเพราะอันนี้แต่ว่า
อ๋อนี่ไม่มีคนซื้อเลย
อันที่เจ้าหน้าที่อำเภอเขาสั่งสีนี้ค่ะแต่ว่า ตัวเขาใส่ไม่ได้ค่ะ
มันเล็กเหรอฮะ
มันอันนี้ไปหน่อยค่ะเล็กไปหน่อยค่ะ
อ๋อ
แล้ว ทอด้วยมือใช่ไหมฮะ
ใช่ทอด้วยมือค่ะถ้าทอมือเป็น กลุ่มผู้สูงอายุแม่บ้านหนูแม่หนูเป็นผู้สูงอายุเขาจะทอที่บ้านค่ะ
อ๋อชื่อบ้านอะไรฮะ
บ้านห้วยแห้งค่ะ
ห้วยแห้ง
บ้าน
ห้วย
ห้วยแห้ง
ห้วยแห้ง
แห้งอ่า
ที่เราไปแต่งงาน
ค่ะที่รอสี่
หมู่ที่
วันนั้นไง
หมู่สองค่ะ
หมู่สองตำบล
พระธาตุพระธาตุค่ะ
พระธาตุนะ มีมีมีอะไรมั่งเอ่ย
มีน้ำพริกน้ำพริกปลากับน้ำพริกกุ้งค่ะ มันมีเผ็ดเผ็ดมากกับเผ็ดน้อยอยากชิมก็ชิมได้ค่ะ
อืม
ถ้าชิมจะแย่ค่ะ
อ๋อมีน้ำพริกด้วย
ใช่ค่ะน้ำพริกเป็นโหลค่ะโหลละร้อยกระปุกละห้าสิบอัน
อ๋อ
เอ๊ะวันนั้นไปแต่งงานบ้านบ้าน
นี้กระปุกสิบบาท
แล้วแล้วมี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 กระเป๋าอะไรไหม
นี้ไม่ใช่เหรอ
กระเป๋าไม่ได้เอามามีค่ะไม่ได้เอามากระเป๋าน่าจะมี
นะอ๋อเป็นเป็นเสื้ออะไรนะมีมี อ่ะมีเสื้อมีเสื้อ
มีเสื้อค่ะเสื้อเด็กก็มีเสื้อผู้ใหญ่อันนี้อันนี้จะเป็น
ผ้าถุง
ผ้าผ้ากะเหรี่ยงโปค่ะ
อืม
เป็นผ้าทอกะเหรี่ยงโป
อืม
เขาเรียก
ธรรมชาติดีนะ
กะเหรี่ยงอะไรนะ
อันนี้กะเหรี่ยงโปค่ะ
มันเป็นไงกะเหรี่ยงโป
กะเหรี่ยงโปนี่คือเขาจะพูดอีกแบบนึงค่ะไม่เหมือนพวกเราค่ะคือแต่ว่าผ้าเขาจะเป็นอีกลายหนึ่งแต่ถ้าเป็นผ้าถุงบ้านบ้านเราหรือว่า
คือ เหรอ เออ เออ
ค่ะของเรานี่เขาเรียกว่ากะเหรี่ยงสกอร์ค่ะแต่นี่กะเหรี่ยงโปแต่อาผ้าคืออันนี้นี่กะเหรี่ยงสกอร์หมดเลยค่ะ เสื้อกะเหรี่ยงโปจะเป็นอีกแบบนึงไม่ได้
แล้ว สวยไหมฮะคุณดิชัย
สวยครับ เพราะเป็นรูปแบบใหม่ครับ
เนาะ
เออ
อืม
ก็เขามีการพัฒนาในให้กับ กับ สิ่งธรรมชาติสิ่งที่เดิมๆมันก็มีอยู่
ค่ะ
วัฒนธรรมเดิมๆอยู่ แต่มีการประยุกต์มาเข้ากับรูปสมัย สมัยร่วมสมัยนิดนึง
แต่ถ้าเป็น ตอนนี้จะเป็นเสื้อแบบโบราณแต่ว่าเขาเอามาตกแต่ง
อันนี้อันนี้แบบโบราณ
อันนี้ลายลายโบราณ
ลายโบราณแต่ก็มาประยุกต์ให้กับ
ค่ะเอาไปยุที่คอแต่จริงๆถ้าเป็นลายโบราณจริงๆนี่คอมันจะต้องเป็นมีห้อยค่ะแต่สมัยใหม่นี่เขาไม่ใช้ห้อยเขาจะใช้แบบถัดมือ
ปัจจุบันเออ เนี่ย
ใช้มือถัดค่ะ
อืม
ใช้มือถักละ
นะ หนูไม่ได้เอา
อันนี้พัฒนาขึ้นละแต่ถ้าเป็นเป็นเดิมๆก็เป็นลักษณะ
หนูไม่ได้ฝึกถัก ก็มีห้อยมีเส้นค่ะแต่ว่าเป็นลายโบราณ
มีเส้นๆห้อยๆเป็นลายโบราณเหมือนกัน
อ๋อ
ลายโบราณแบบ
ตำบลพระธาตุนะครับอำเภอแม่ระมาด
ค่ะ อันนี้จะเป็นเสื้อแบบใส่สบายๆใส่ผู้เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ใส่ผู้ชายก็ใส่
ไม่ร้อนใส่ฤดูร้อนไม่ร้อน
ใช่ ผ้าผ้ามันหนาแต่ไม่ร้อนค่ะอากาศมันถ้าอากาศร้อนนี่มันจะเย็นๆถ้าอากาศหนาวนี่มันจะอุ่นๆใช่เดี๋ยว
เราจะซื้อตัวไหนไปฝากก็ดี อันนี้ อันนี้
แบบนี้เหมือนกันเอ้ยเปะที่ได้
อันนี้ อันนี้ตัวแค่นี้ใส่ได้ไหม
ฮะได้
เนี่ย